สวัสดีครับอยู่กับดีเดย์รีวิวรถนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คุณมั่นใจอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ที่ รถสมรรถนะดีนะครับมีความประหยัดนะครับมีการบรรทุกที่ดีแล้วก็อัตราการเร่งที่ดีที่สำคัญครับคันนี้เราขายไม่แพงครับมาดูครับว่าผมอยู่กับรถอะไรราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าจะบอกว่าคุณภาพของรถ Isuzu นะครับเป็นยังไงคือผมก็คงไม่ต้องจะใช้คำพูดอะไรมาอธิบายครับเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ผมจะเน้นการรีวิวแบบสภาพรถที่ผมบอกว่าเป็นรถที่สภาพดี book service ครบเป็นมือเดียวออกห้างสภาพเป็นยังไงมาตรวจพิสูจน์พร้อมๆกันเลยครับส่วนตู้นะครับเราก็ติดตู้ให้ใหม่แล้วนะครับสูง2 เมตร 10เพิ่งไปต่อภาษีมาจดลงเล่มมาเมื่อกี้นี้เองนะครับติดกันสะท้อนแสงให้รอบคันอันนี้เป็นกฎหมายนะครับต้องถูกต้องตามกฎหมายรับรองตำรวจไม่ได้กินคุณแน่นอนนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 กิโลถ้วนนะครับ 210,000 กิโล 210,000 กิโลนะครับ ใครสนใจรถตู้ทึบรถคอกรถเพลาลอยที่ร้านเรามีมากกว่า50 คันแล้วสำหรับตอนนี้นะครับราคาคันนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่ 428,000 บาทวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ